สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Vittorio นะครับ ภาพรวมของธุรกิจที่เราได้เลือกมานั่นก็คือการดำเนินธุรกิจประเภท ให้บริการร้านอาหารและเครื่องดื่มกึ่งผับ ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวขนาดกลาง ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 สาขา สุขุมวิท 31 และพระโขนง เวลาที่ให้บริการ 1 ทุ่ม 30 นาทีจนถึงตี 4โดยกลุ่มลูกค้าจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวญี่ปุ่น บรรยากาศภายในร้านจะเป็นบาร์แนวญี่ปุ่นเข้ากับกลุ่มเป้าหมาย และในร้านให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากหลายชนิดที่นำเข้าจากต่างประเทศและอาหาร และทางร้านยังมีบริการ entertain ให้กับลูกค้า PESTEL P เนื่องจากสถานการณ์โควิดกลับมาระบาด จะทำให้รัฐบาลมีมาตรการธุรกิจประเภทนี้โดนสั่งห้ามจำหน่ายและเปิดร้าน จึงเป็นผลกระทบและเป็นอุปสรรคต่อธุรกิจ E ปัจจุบันสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายทำให้เกิดผลกระทบหลายอย่าง นอกจากโรคระบาดยังมีปัจจัยเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคของธุรกิจ S ร้านเป็นกลุ่มเป้าหมายต่างชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง ที่จะเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ภายในประเทศ จึงขาดลูกค้าทางด้านนี้ไปทำให้เป็นอุปสรรคของธุรกิจ T เนื่องจากร้านเป็นผับบาร์ซึ่งเน้นทางด้านบริการ จึงไม่มีเทคโนโลยีที่มากนัก ที่มาปรับความสนใจของลูกค้าได้จึงเป็นอุปสรรค E สถานการณ์โรคระบาด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถใช้บริการได้ และยังต้องปิดประเทศทำให้กลุ่มลูกค้าหลักไม่สามารถมาใช้บริการได้ จึงเป็นอุปสรรคของธุรกิจ L เนื่องจากธุรกิจตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงทำให้ไม่สามารถดำเนินธุรกิจตามกฎหมาย ตามสภาพแวดล้อมโดยรวมได้ จึงมีการปรับแผนธุรกิจเพื่อให้ไปต่อได้ ซึ่งยังส่งผลลบต่อธุรกิจเป็นอุปสรรค
Five Force Analysis ของธุรกิจ Trend of New Interest ภาพรวมของธุรกิจเป็นการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการบริการธุรกิจ เป็นธุรกิจเฉพาะกลุ่มที่อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ตลาดไม่กว้างมากนัก กลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ คู่แข่งไม่เยอะ ต้องการข้อได้เปรียบด้านการบริการและราคา Bargaining Power of Supplier สินค้าเป็นสินค้าที่หาได้ง่าย และตัวเรายังมีซัพพลายเออร์ที่อยู่กันมานาน และให้ราคาที่ถูกกว่าตลาด จึงไม่เป็นผลกระทบ Bargaining Power of Buyer ธุรกิจเป็นธุรกิจฟุ่มเฟือย ความบันเทิง กลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ จึงมีกำลังในการซื้อมาก ถึงไม่มีลูกค้าจำนวนที่มาก มีลูกค้าน้อยรายก็สามารถอยู่ได้ The Trend of Substitute Product or Service สินค้าเป็นสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ สินค้าทดแทนจึงเป็นปัจจัยด้านอื่น เช่น คนไม่ดื่ม คนไม่ชอบไปร้านผับบาร์ Rivalry among existing competitor โดยรวมมีผลกระทบเนื่องจากสถานการณ์โควิด และฐานกลุ่มลูกค้าต่างชาติเป็นหลัก ซึ่งไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ตามสถานการณ์ จึงทำให้เสียรายได้หลักไป ทางร้านจึงต้องหาวิธีปรับกลยุทธ์ใหม่ตามสถานการณ์
และนี่คือภาพรวมของ Value Chain ในธุรกิจ แสดงทั้งด้านกิจกรรมหลักและกิจกรรมรอง และบอกถึงจุดแข็งและจุดอ่อนในธุรกิจ
ทรัพยากรและความสามารถ ทางด้านซ้ายจะเป็นตาราง VRIO ของธุรกิจ การสร้างความสามารถ ทรัพยากรมนุษย์ มีการส่งเสริมให้พนักงานมีการอบรม ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการสื่อสารกับลูกค้า เนื่องจากปัจจัยหลักของทางร้านคือการบริการ พนักงานจะมีการ meeting ทุกอาทิตย์เพื่อปรับแก้ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการ complain ของลูกค้า โดยปรับให้พนักงานมีการบริการที่ดีขึ้น และจะมีการหักเงินเพื่อเป็นบทลงโทษ และเป็นการเสริมสร้างการแก้ไขของพนักงาน การวิเคราะห์เชิงปริมาณ ทางด้านซ้ายจะเป็นตาราง IFE ทางด้านขวาจะเป็นตาราง EFE และถัดมาทางด้านซ้ายจะเป็นตาราง CPM Matrix และต่อมาทางด้านขวาจะเป็นตารางประเมินปัจจัยภายใน การประเมินปัจจัยภายนอก IE Matrix และด้านล่างจะเป็นตาราง BGC Matrix บริษัทเป็นธุรกิจที่อยู่ในประเภท Dog เนื่องจากสินค้าของบริษัทเป็นสินค้าประเภทความบันเทิง ไม่ได้นำไปบริโภคในชีวิตประจำวัน และเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดทำให้รายได้ของปีที่แล้วร้านสามารถเปิดได้เพียง 2 เดือน เงินสภาวะจึงเป็นสภาวะขาดทุน และในปีปัจจุบัน รัฐบาลยังสั่งปิดทำให้ไม่มีรายได้ในปัจจุบัน เนื่องจากมาตรการของรัฐบาลไม่ให้เปิดร้านทำธุรกิจ ไม่มีรายได้เกิดขึ้นจึงเป็นผลกระทบ และเกิดความเสียหายอย่างมากทางบริษัทจึงต้องหาแนวทางปรับตัวและแก้ไข และนี่คือภาพรวมของทิศทางในองค์กร กลยุทธ์ระดับองค์กร จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกพบว่าธุรกิจ OK Star เลือกกลยุทธ์การตัดทอน และใช้กลยุทธ์การฟื้นฟูในการดำเนินธุรกิจเป็นกลยุทธ์ที่มุ่งปรับปรุงการดำเนินงานให้ปรับสู่สภาพปกติ เนื่องจากตอนนี้มีสถานการณ์โรคระบาดทำให้ดำเนินกิจการไม่ได้ต้องปรับตัวไปก่อน โดยการไม่มีการจ้างพนักงานเพิ่มเนื่องจากทางร้านไม่มีการดำเนินงาน จึงต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเพียงครึ่งหนึ่ง พอสถานการณ์ดีขึ้นธุรกิจจะกลับมาในสภาพปกติดำเนินธุรกิจแบบเดิม และทำให้เติบโตขึ้น